ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านกำลังอยู่กับรายการคุยข้ามคลื่นครับแล้วก็วันนี้เราได้รับความรู้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับจาก คุณสุบินอินน้อยนะครับซึ่งท่านอยู่ที่บริษัท กู๊ดท๊อปอัพ จำกัดมหาชนนะฮะ แล้วเรากำลังคุยกันถึงเรื่องวิวัฒนาการหรือกระบวนการที่มันพัฒนาเทคโนโลยีไปถึงขั้นที่เรียกว่านอนจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้บนเตียงเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับคราวนี้เนี่ย เอาเป็นว่า วิธีการละ
ครับ
นะครับเมื่อมีโทรศัพท์แล้วเนี่ย เขาก็จะต้องไปโหลดแอป ภาษาวัยรุ่นเรียกแอปนะฮะถ้าเรียกให้มันถูกหรือเรียกว่าให้มันชัดให้มันพออธิบายได้ก็คือโปรแกรม
ครับ
เป็นโปรแกรมหนึ่ง
ครับ
นะฮะโปรแกรมที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
คืออย่างนี้ครับ ถ้าพูดถึงโปรแกรมนะครับ
อืม
มันมองไม่เห็น
อ่า
จับต้องไม่ได้
จับต้องไม่ได้
เมื่อเข้าไปอยู่ในจอคอมพิวเตอร์ หรืออยู่ในจอมือถือ เราจึงจะมองเห็นและสามารถใช้งานได้นะครับลักษณะของเราก็คือเวลานี้โทรศัพท์ในบ้านเราเนี่ยนะครับ
อืม อ๋อ
ถ้าพูดถึงระบบปฏิบัติการจะมีอยู่สองค่ายใหญ่ คือระบบ Android
อืม
กับระบบ iOS
อือฮึ
นะครับ ทั้งสองค่ายเนี่ยนะครับ ก็จะมีแอปหลัก Play Store กับ App Store อยู่
อ่าฮะ
เราก็มี Good Top Up
อืม
ซึ่งเป็นโปรแกรมอัจฉริยะ ทำธุรกรรมต่างๆ ตามที่ท่านประธานได้พูดถึงเนี่ยอยู่ในอยู่ในแอปหลักของ Android และ iOS
อ๋อเหรอ
ครับ ฉะนั้นผู้ที่ซื้อโทรศัพท์ท่านไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่ ไม่รู้จัก Good Top Up เลยแต่เรามีให้ท่านแล้ว
อือฮึ อ๋อ
เพียงแต่ท่าน สัมผัสเข้าไปที่หน้าจอทำธุทำการโหลดตามโปรแกรมของโทรศัพท์มือถือที่เขากำหนด
อืม
นะครับ Good Top Up ก็จะขึ้นมารับใช้ทันทีครับ
อ๋อไอ้เหี้ย
ส่วนโทรศัพท์มือถือแบบธรรมดาธรรมดาที่ไม่ต่ออินเทอร์เน็ต
อ่า อืม
ไม่มีการลงโปรแกรมใดๆ แค่โทรเข้าโทรออกนะครับ เราก็เอาโปรแกรมของเราเนี่ย ไว้ในเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งเป็นเบอร์ call center
อ๋ออ๋อ
เพียงแต่กดไปเบอร์นี้
อืม
เบอร์ซึ่งเรากำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับ
มันก็จะไปเด้งขึ้นเลย
เขาก็จะ ใช้งานได้ทันที
อื
ซึ่งเป็นการโทรเข้าเบอร์โทรของเราที่เบอร์
ม
call center เบอร์กลางเนี่ยนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ อืม
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อเป็นอย่างนั้น
ครับเป็นอย่างนั้น
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมนะฮะเอากันชัดๆตรงที่ว่า ถ้า ท่านเป็น ผู้ที่มีโทรศัพท์สองระบบที่ว่าทันสมัยหน่อยเนี่ยนะครับ Android กับ
iOS
iOS เนี่ยนะฮะ ที่เขาผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย ที่ Good Top Up ถือว่ามีความสามารถขั้นสูงเลยก็คือสามารถเอาแอปตัวที่ว่านี้ไปใส่ในโปรแกรมหลักของเขาได้เลย
เข้าไว้แล้วครับ
เข้าไปแล้วเลย
แม้โทรศัพท์ที่ยังไม่ได้ขายออกมาจากร้าน
ก็มีแล้ว
วางอยู่ตามตู้เลยนะครับ
แสดงว่าเรามีข้อตกลงกับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องมาเออ
ถูกต้องครับมีหมดเลยครับ
เออ
พอเราไปซื้อโทรศัพท์ปุ๊บหยิบใส่กระเป๋าเรามาเนี่ยนะครับ
ไม่ว่ายี่ห้ออะไร
ไม่ว่ายี่ห้ออะไรมีหมดครับ
เออมีหมด
มีหมดครับ
คราวนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์รุ่น ใหม่ๆเนี่ยอยากจะได้โปรแกรมนั่นโปรแกรมนี่เนี่ยก็ต้องไปไป search หา
ใช่ครับ
นะไป search หาเผอิญว่ามันไม่มีอยู่เนี่ยมันก็จะต้องไปหาจากที่แหล่งอื่นมาแต่ว่า
ครับ
โปรแกรม Good Top Up เนี่ยเขามีอยู่ในนั้นเลย
ครับ
นะท่านไปกดมาใช้ได้เลยเอาละ
เรา เราเรียกของเราว่า โอ เอส โอ ย่อมาจากคำว่า
อ๋อ
One Stop Service Online
อืม
ชื่อย่อๆว่า โอ เอส โอ นะครับ
อืมชื่อว่าย่อๆว่า โอ เอสโอ
ครับ ครับ
เอาคราวนี้อย่างนี้ครับ เอ่อ เราโหลดขึ้นมาใช้ได้เลย หรือว่าต้อง ไปเสียค่าลิขสิทธิ์อะไรยังไง
ครับเราโหลดขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้า ขึ้นมาปุ๊บยังใช้งานไม่ได้
อ่า
เราจะต้องไปทำการลงทะเบียน
อ่า
กับบริษัทกู๊ดท๊อปอัพ จำกัดมหาชน
อ่า อ่าอ่า
การลงทะเบียนก็คือการจ่ายค่าลิขสิทธิ์
อืม
เหมือนกับเราไปซื้อคอมพิวเตอร์มาเครื่องหนึ่ง
อ่า
คอมพิวเตอร์ยังไม่ได้ลงโปรแกรมใดๆก็ยังใช้งานไม่ได้ก็จะต้องไปลงโปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้ซึ่งก็จะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้แก่ผู้ที่เขาเป็นผู้พัฒนาโปรแกรมขึ้นมา
อืม อ่า ใช่
เช่นเดียวกันระบบของเราเนี่ยใส่ไว้ให้แต่ถ้ายังไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์มันก็แค่โชว์หน้าตาให้เห็น
อืม อืม
ยังใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้
อืม
พอเราจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปปั๊บจ่ายครั้งเดียวตลอดชีพนะครับ
อืมผมกำลังจะถามอยู่พอดีเพราะว่าถ้าเกิดว่า แม้ปีหนึ่งจ่ายกันครั้งหนึ่งหรือสองสามเดือนจ่ายกันครั้งหนึ่งหรือว่าไตรมาสหนึ่งจ่ายกันครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะไม่คุ้มเท่ากับว่าเดินไปจ่ายเองจะดีกว่าใช่ไหม
ครับ ครับครับ
คราวนี้อย่างนี้ครับท่าน ตลอดชีพเนี่ยหมายถึงตลอดชีพของผู้ใช้หรือตลอดชีพของเบอร์
ตลอดชีพคือตลอดไปอย่างนี้ครับท่าน เอ่อท่านเอามือถือมาลงนะครับท่านก็ใช้ตลอดไปเลยใช้จนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะสามสิบปีสี่สิบปี
อ่า
เราก็คิดว่าบนโลกใบนี้ชักเบื่อแล้ว <laughs> ชักเบื่อแล้วนะอ่ะก็ยกมือถือเครื่องนี้ให้แก่ทายาท
อ่า
มันก็ใช้ต่อครับ
อ๋อเหรอ
ครับใช้ต่อหรือว่าตัวเราเองนี่แหละใช้ไปสองปีสามปีหรือสองเดือนสามเดือนเบื่อเบื่อเหลือเกินเบอร์เนี้ย
เราเปลี่ยนเบอร์ใหม่
เปลี่ยนเบอร์ใหม่ไปซื้อซิมสวยๆมาเลย
อืม
เอามาใส่เครื่องเรา
อืม
เราก็สามารถย้ายแอปดังกล่าวเนี้ยมาไว้ในซิมใหม่เครื่องใหม่ทันที
โอ
ไม่ต้องเสีย้ค่าต่ออายุไม่ต้องเสียค่าย้ายไม่ต้องบอกกล่าวใครสามารถทำธุรกรรมได้เอง
แปลว่าเสียครั้งเดียว
ครั้งเดียวจริงๆครับ
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมคำว่าครั้งเดียวตลอดชีพคงไม่ใช่อย่างนั้นซะแล้วล่ะ
ตลอดกาลครับ
เออต้องต้องอย่างนี้อย่างนั้นเวลาเดี๋ยวผมไปพูดต่อเนี่ยผมจะต้องใช้คำตลอดกาลนะ
ครับ <laughs> ตลอดกาล
ตลอดชีพแปลว่าตายเลิกกัน
ตายเลิกกันนี่นี่ไม่เลิก
นี่ไม่เลิกพอตายเสร็จแล้วโทรศัพท์มันยังอยู่เนี่ย
ยังอยู่ครับ
เพราะโทรศัพท์มันไม่ได้ตายไปกับเราด้วยถูกต้องไหม
ถูกครับ ครับ
เบอร์เบอร์สวยที่ว่าเนี่ย
ก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่
ครับ
ลูกหลานก็เอาไปใช้ต่อ
เอาไปใช้ต่อใช้งานได้อีก
เอาไปใช้ต่อลูกหลานก็ใช้งานได้อีก
ใช้ได้อีกครับ
เออคราวนี้ ยังไม่ยังไม่ยังไม่พอนะ ปรากฏว่า เปลี่ยนเบอร์
ครับ
เออเปลี่ยนเบอร์ ยังเอาแอปตัวนี้ตามไปใช้เบอร์ใหม่ได้อีก
ใช่ครับ
แปลว่าเสียครั้งเดียวตลอดกาลจริงๆ
ครั้งเดียวตลอดกาลจริงๆครับ
อื
ไม่มีการมาเสียซ้ำเสียซ้อนไม่มี
ม แปลว่าอย่างนี้สิครับท่านอย่างนั้นก็ ไอการเสียครั้งแรกนี่ก็จะต้องถูกบันทึกไว้ในโปรแกรมว่า ว่าหมายเลขนี้หรือซีรีส์นี้ได้ถูกได้ได้ชำระค่าลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
จากนั้นไปเนี่ยมันจะถูกโอนไปไหนก็ก็ก็ไปของมันไป
ไปเลยครับ เราเป็นผู้ทำการเปลี่ยนแปลงว่าจะเอาแอปนี้ไปไว้กับหมายเลขนี้นะครับ
อ๋อ
มันก็จะไปโผล่อยู่กับหมายเลขนั้น
อ๋อ
ตามความประสงค์ของเรา
ยกเว้น
ครับ
ว่าเอาแอปนี้มา เดี๋ยวนะ อ๋อผมนึกออกแล้ว เราเอามาแล้วจะไปให้คนอื่น
ครับ
คนอื่นได้ไหม
เราจะต้องทำการ นะครับ เอาเบอร์เขามาใส่ในแอป แอปของเราเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่กับเครื่องนั้น
เราใช้ไม่ได้แล้ว
เราใช้ไม่ได้ละเพราะเราถูกถอนถอนจากเครื่องของเราไป
อ๋ อ อืม อืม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 
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่ผมกำลังคิดอย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นเออ อ๋อนึกออกแล้วว่าแต่ละเบอร์เนี่ยเขาเขาก็คง อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้ได้ไหม ผมไม่ผมไม่มีแอปนี้ละ
ครับ
แต่ว่าเพื่อนผมมี
ครับ
ผมก็โทรไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยช่วยจ่ายตัง
ได้ครับ
ค่า
ได้หมดเลยครับ
โอ้
เขาทำธุรกรรมให้ใครก็ได้ นะครับ
บอกหมายเลขไปอะไรไป
ใช่ครับ เหมือนกับในหนึ่งบ้านเนี่ยมีกันอยู่ห้าหกคน
ควรจะมีสักแอปเดียวพอละ
ถ้าหัวหน้าครอบครัวหรือคนใดคนหนึ่งในบ้านมีแอปนี้
อืม
บิลลูกสาวมาทวงบัตรเครดิต ลูกสาวก็บอกพ่อจ่ายให้หนูหน่อย
อืม อืม
คุณพ่อก็จัดการจ่ายได้อ่าลูกชายมีบิล ผ่อนรถมาอ่าพ่อจ่ายให้ผมหน่อย
อืม
พ่อก็จัดการจ่ายให้ลูกชายคนนั้นได้
โอ้โห
ทำธุรกรรมจาก เครื่องเดียวเบอร์เดียว
เหมือนมีเคาน์เตอร์เซอร์วิสไว้ที่บ้าน
ไว้ที่บ้าน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าว่ากันตามจริงเนี่ยนะ โทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกครับท่าน นะฮะซื้อไว้สักเครื่องหนึ่งเป็นเป็นเครื่องกลางแปลว่าเอาไว้เป็นเคาน์เตอร์ที่บ้านเลยใช่ไหม
ครับ <laughs> ครับ ครับ
เออจะจ่ายอะไรก็ผ่านในตัวเนี้ย
พอพูดถึงเรื่องนี้ผมมีประเด็นเสริมครับท่านประธาน
อืม
ผมไปที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง
ครับ
สำนักงานอบต
อ่าฮะ
นะครับ ตั้งอยู่กลางทุ่งนาเลยครับ
ครับ
เป็นอบตซึ่งอยู่ห่างไกลจากชุมชนเมือง
อืม
นะครับ ปรากฏว่าอบตแห่งนี้ผมก็เข้าไป
อืม
พูดคุยลักษณะแบบนี้นะครับ มีเจ้าหน้าที่อบตคนหนึ่ง เขาบอกเดี๋ยววันนี้หนูจะต้องลาครึ่งวัน
อือฮึ
ผมก็ถามว่ามีธุระอะไรเหรือครับ
อ๋อ
หนูจะไปผ่อนรถ
อ๋อ
ในเมือง
เออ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 
นะเขาก็ถามว่า แล้วแอปที่ว่าเนี่ยผ่อนรถบริษัทไฟแนนซ์นี้ได้ไหม
อือฮึ
ผมบอกได้ครับ
อืม
ถ้าได้เนี่ยหนูเอาเลยหนูจะได้ไม่ต้องลางานทุกเดือน
เออ
ครึ่งวัน
เออฮะ
ผมก็เลยบอกเอาอย่างนี้ คุณซื้อแอปดังกล่าวนี้ไว้ คุณก็ได้อำนวยความสะดวกส่วนตัว
อืม
และอำนวยความสะดวกแก่ข้าราชการที่อยู่ในอบตทั้งหมด
เพื่อนเพื่อนเออ
และที่สำคัญอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ซึ่งเป็น บริวารของอบตแห่งนั้น ผมก็ถามว่าอบตเนี้ยมีประชาชนซึ่งอยู่ในเขตที่ทำการเนี่ยประมาณสักกี่คน
อืม อืม
เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า สองพัน คน
อืม
แล้วใน สองพัน คนหรือในชุมชนแห่งนี้มีจุดบริการน้ำไฟร้านสะดวกซื้อหรือธนาคารที่จะอำนวยความสะดวกเรื่องพวกนี้ไหม
อืม
บอกไม่มีเลย ทุกคนพอได้บิลต่างๆ ได้ใบแจ้งหนี้ต่างๆเนี่ยจะต้องเดินทางเข้าตลาดระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร
โอ้โห
ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ครับ คุณเอาระบบนี้ไว้
อืม
แล้วก็บริการตนเอง บริการข้าราชการในอบต และบริการพี่น้องประชาชน
อืม
ซึ่งวันวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องมาติดต่ออบตโน่นนี่นั่น เขาไม่ต้องรีบออกจากอบตเพื่อเข้าตลาดอีก ห้าสิบ กิโล
เออฮะ
เขามาอบตที่เดียวเขาจบทุกอย่าง
อืม เออ
เท่ากับเรากำลังเอาหน่วยงาน ซึ่งบริการประชาชนอยู่แล้วเนี่ยให้เป็น
อืม
one stop service
อืม
ในการบริการทุกเรื่อง
ครับ
น้ำไฟต่างๆ
อืม
ผ่อนรถผ่อนบ้านสารพัดต่างๆ ผ่อนบัตรเครดิตต่างๆ สารพัดต่างๆ ที่ชาวบ้านเขาจะต้องเดินทางเนี่ยนะครับ มาที่อบตอาจจะออกจากบ้านมาแค่ สองถึงสาม กิโล
อ๋อ
ใช่ไหมครับ ก็จะอำนวยความสะดวกได้ทั้งหมดเลย
เอาละ พอเข้าใจแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นคอยตามกันไปแล้วนะครับนึกภาพออกแหมมันเข้าท่าเลยตัวนี้อัจฉริยะเหลือเกินนะครับไปอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะเป็น one stop service ก็แปลว่าไปที่เดียวจบอะ ราคา
ครับ
ราคาของไอ้แอปตัวเนี้ย ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอย่างนี้นะ แปลว่า จ่ายค่าลิขสิทธิ์นะ ไม่ใช่จ่ายค่าบริการ เราควรที่จะให้ค่าสมองของคนคิด
ครับ
นะแล้วเขาบอกว่าจ่ายครั้งเดียวตลอดกาลเนี่ยแหมมันคงจะประมาณสักหลักหมื่นซะมั้ง
ครับ
<laughs> เท่าไหร่
คืออย่างนี้ครับท่านประธาน ความสามารถของระบบตัวนี้นะ
อืม
เราเองเนี่ยคุ้นเคยกันมาเป็นเวลา สิบ ปี ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าที่อื่นเนี่ยมันอยู่กับที่
ครับ อืม
เราต้องไปพึ่งเขา
อืม
ลักษณะโปรแกรมแบบนี้มีการตั้งราคาไว้ตั้งแต่ สองแสน บาท
โอ้โห
นะครับและก็ในท้องตลาดเวลานี้มีการขายกันอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
อืม
นะครับ แต่ของเราเนี่ยนะครับสร้างขึ้นมาเอาโปรแกรมนี้ไปอยู่ในมือถือของแต่ละคน
อืม
เราต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกจริงๆนะครับ เราก็เลยคิดราคากันแค่แบบชาวบ้าน
อ่า
แบบพอเพียง
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครั้งเดียวตลอดชีพ
ตลอดกาล
ตลอดกาล <laughs> ตลอดกาล
<laughs> หน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับท่านผู้ชมตลอดกาลเลยคราวนี้มันเป็นอย่างนี้ครับวิธีการนะ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ย เออ ถ้าออกรายการผมไปเนี่ยนะ
ครับ
ตอนนี้มีคนกำลังดูอยู่เนี่ย
ครับ
กดเลย
ครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ ได้เลยเหรอ
<laughs> ครับกระบวนการสั่งซื้อนะครับกระบวนการถ้าสนใจนะกระบวนการสั่งซื้อเนี่ยนะครับทุกท่านท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านขณะนี้นะครับท่านสามารถทำกระบวนการสั่งซื้อภายใต้
อืม อืม
สถานีสถานีโทรทัศน์หรือสถานีวิทยุที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ นะครับแล้วการจ่ายเงินทำยังไงนะครับท่านสามารถ
อ๋อ
เอารายละเอียดเนี่ยหลังจากที่ท่านทำกระบวนการแล้วเนี่ยนะครับเอารายละเอียดนี้เอาตัวเลขนะครับไปชำระเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
ที่ร้านสะดวกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น
อ่าฮะ
บิ๊กซี
อ่าฮะ
โลตัส
อ่า
แฟมิลี่มาร์ท
อ่า
ชำระได้ทั้งหมดเลยครับ
อืม อืม
คือเกิดความสะดวกสบายในการเริ่มต้นที่จะซื้อลิขสิทธิ์แอปนี้
อืมอืมอืมคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมลิขสิทธิ์เนี่ยเราต้องเข้าใจคำว่าลิขสิทธิ์ก่อนลิขสิทธิ์แปลว่าเป็นเป็น
นะครับ
มีกฎหมายคุ้มครอง เขาไปจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะไอแอปตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะโหลดใช้กันได้ฟรีอะไรอย่างนั้นมาไอฟรีมันก็จริงๆท่านนึกถึงหลับตาแล้วเนี่ยนะ ผมว่าถ้าคนมีบินเยอะๆนะครับหรือว่ามีเรื่องราวที่จะต้องใช้จ่ายมากๆเนี่ย สองสามเดือนก็คุ้มแล้วครับ
ครับนอกจากนั้นท่านครับณปัจจุบัน เราจะเห็นนะครับมีพี่น้องในต่างจังหวัดเราเนี่ยนะครับอยากจะมีรายได้เสริม
อืม อืม
ท่านก็ไปลงทุน สามสี่ หมื่นบาทนะ ซื้อตู้เติมเงิน
อ๋อเออ
เอาไปตั้งไว้ที่หน้าบ้าน
เออเออเออ
แล้วก็เพื่อที่จะให้ประชาชนในบริเวณนั้น
อืม
มาหยอดเงินเติมเงินโน่นนี่นั่น
อืม
ซึ่งการลงทุนซื้อตู้เนี่ย สามสี่ หมื่นบาทถือว่าสูงมาก
ครับ
จึงมีพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดไม่น้อยเลยนะครับ
เอาไปใช้เพื่อการบริการ
เพื่อการบริการโดยบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเจ้าของร้านขายของชำในหมู่บ้าน
อืม อืม
นะครับท่านก็เห็นโอกาสว่าโอ้ถ้ามีตัวนี้เข้ามาไว้ในร้านของฉันนะ
อือฮึ
ฉันสามารถที่จะบริการผู้คนในละแวกนี้และยังเกิดรายได้
อืม
จากการบริการเติมเงินชำระบิล
อืม
ทำให้ผู้คนในย่านนั้นสะดวกตัวเองก็มีช่องทางสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก
โอ
ซึ่งเป็นการลงทุนนิดเดียวคือ
้
หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่
นึกภาพออกเลย
ครับ
แล้วที่สำคัญอย่างนี้ครับท่านท่านสุบิน เอ่อบางคนเนี่ยนะคนแก่คนเฒ่านะ
ครับ
หรือคนที่อยู่บ้านนอกบ้านนาไม่ต้องแก่นะครับบางทีเขาก็ไม่สามารถที่จะทำเองได้ว่างั้นเถอะนะอาจจะยุ่งยากนิดนึงในเรื่องของกระบวนการเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าผมว่าถ้าเป็นของเมื่อเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการเนี่ยผมผมลองฟังดูแล้วนะ ลองฟังดูเอ๊ะเวลาเรากดไปแล้วมันจะมีของของ กู๊ดท๊อปอัพ เขามีเสียงตอบรับมาเลย
ครับ
นะแล้วมีหลายภาษา
ครับ
นะหลายสำเนียง <laughs> อยู่ภาคไหนมีสำเนียงนั้น <laughs> เข้าท่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกต่อไปเนี่ยจะให้ท่านฟังแต่ว่าจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าเวลาเอามาทำเป็นการบริการผมว่ามันมันเอื้อประโยชน์ให้คนในชุมชนนะ
ครับ ใช่ครับ
คุณป้าเดินมาเอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวจะโอนตังไปให้อันนี้หน่อยเอาบิลมาวาง
ครับ
ก็สามารถทำได้เลย
ทำได้เลยครับ
เอ่อคราวนี้เนี่ย เขาจะได้ค่าบริการจากไหนล่ะ
ก็ผู้ที่เป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ ที่ซื้อหรือโปรแกรมที่จ่ายเงินพันห้าไปแล้วที่อยู่ในมือถือตนเองเนี่ย
เออ เออ
ท่านมาช่วยเติมเงินให้ผมหน่อยร้อยหนึ่ง
อืมอืม
ณปัจจุบันนี้ในชุมชนต่างจังหวัดเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเขาก็จะเก็บกันสองบาทสามบาทห้าบาทแล้วแต่
อืม อ๋อ เออ
ซึ่งณปัจจุบันตู้ เติมเงินที่เราเห็นทั่วไปราคาสามสี่หมื่นเนี่ยนะเขาก็เขียนไว้ที่หน้าตู้เลยนะเติมเงินหนึ่งร้อยต้องหยอดร้อยห้าบาท
เออเออ เออ เท่าไหร่ อ๋อ
<laughs> อย่างนี้นะท่าน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ของเราก็เช่นเดียวกันเวลานี้พี่น้องประชาชนก็คือซื้อไปแล้วก็เอาไปเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่ม
อืม
หรือกรณีเติมเงินเนี่ยถ้าไม่เก็บนะท่านมาเติมเงินร้อยหนึ่ง
มันก็ได้อยู่แล้ว
ผู้ให้บริการก็กดไปท่านก็ได้ร้อยหนึ่งแต่เงินออกจากระบบ
อ๋อ
โปรแกรมของเราไม่ได้ออกร้อยครับ
อืม
ออกเก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ดแล้วแต่ค่ายมือถือเขาตัดให้เขาจะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดให้ณบัตรนั้นเลยแต่ถ้าไปเก็บเพิ่มไอ้ส่วนที่เก็บนั้นก็คือบวกเข้ามา
อ๋อ อืมอืม อืมอืม เพิ่มเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่
ก็แล้วแต่
มันเป็นความพอใจระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการเหมือนที่เรายกตัวอย่างกันในเบรกแรกว่าเออเนี่ยให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างเอาไปจ่ายค่าไฟเนี่ยใช่ไหม
ถูกครับถูกต้องครับ ครับครับ
เออแทนที่จะแทนที่จะไปให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ไม่ต้องแล้วนะ
ครับ
มาตรงนี้ก็เพิ่มให้ตั้งห้าบาทสิบบาทเขาก็องค์จะโอเคนะ
ครับครับ
แหมท่านผู้ชมครับกำลังสนุกสนานทีเดียวกับคุยกับคุณสุบินนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าบางเรื่องบางอย่างที่เราคุยกันบางทีก็ไม่ค่อยได้ได้ได้รู้เรื่องราวนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาคุยกันในเบรกต่อไปครับ